มันบานตอนเย็น
อ๋อตอนนั้นบนอยู่จนถึงถ้าเกิดว่าอยู่โอ้สวยจัง
ครับ
ต้นนี้ทุกปีเลยนะ
นะ ดูลูกดิ
อ๋อครับ วันนั้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็
นี่ ดูลูกเลยฮะอ้วน
วันนี้วันที่30มีนาคมนะครับ
นี่3ลูกนะ
ครับ โหดอก
เมื่อวานเนี่ยหอมฟุ้งเลยเมื่อวาน
นี่ก็หอม
นะ
นี่ก็หอม
นี่ดูเลย
ครับดอก
ดูลูกเลยโอ้ ลูกเป้งๆเลยนะ
แล้วครับ แล้วดอกทุเรียนเป็นอะไรที่มีความ มีเสน่ห์นะครับ สวยมากนะครับอันนี้ก็ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีการสลัดทิ้งของเขาเองนะครับผมไม่ได้เก็บอะไร
เนี่ยลองดูใกล้ๆนู่นเลย
นี่ก็มดแดงนะครับ ให้เห็นว่า <laughs> ธรรมชาติล้วนๆแล้วก็เขาสลัดมีไหมนะคนโอเคอ๋อโอเคครับ
มี
เขาสลัดของเขาเองเขามีที่เน่าก็มีเห็นแล้วนะครับเขาปล่อยเขา นะครับ
นี่ 3
แล้วมาเป็นถึงปลายเลยนะครับ แต่ว่าก็ปล่อยไว้
อันนี้3หน่วยเลย
ในนุกนพล จับหน่อยจับหน่อย โอเค ลองแหวกแหวกหน่อยนะพลเอาแหวกแหวกหน่อย แหวกแหวกหน่อยให้เห็นลูกหลังหน่อย
เหลือเชื่อนะต้นนี้นะ
สวยเลยนี่ผมจะทิ้งไว้3 ลูกเลย <laughs> ส่วนในลูกนี้คงจะต้องเอาออกนะครับนะให้ แล้วก็ตรงนู้นฝั่งนู้นก็มีนะครับเห็นแล้วโอเคมี
มีเนี่ย
ด้านบน ก็กำลัง
ด้านบนมีนี่
อ๋อมีอ๋อมีอ๋อครับ
มีนี่ แล้วก็โน่น
โอเค ผมคิดว่าเขาคงสลัดของเขาเองดูแล้ว
โน่น
เขามีการบริหารจัดการของต้นทุเรียนนะครับ
เนี่ยด้านหลังนี่ก็
ครับ
ด้านหลังต้นนี่ก็มี
ครับโอเคครับผมนะครับ ก็อัปเดตกันนะครับ